มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้ว วันนี้ Lucky Car จะมารีวิว Toyota Vios ปี 2013 นะคะ สีขาว เดี๋ยวเราไปดูรอบรถกันเลยค่ะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้ว สเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง ล้อแม็กนะคะ คาลิเบอร์ สีเหลือง ครอบมือเปิดมีให้นะคะ อย่างที่บอกไป สเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วย ครบๆ จบๆ เลย สวยๆ เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันช้าๆ นะ ไปค่ะ รอบรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนะคะ มาค่ะ เดินมาดูภายในกัน ตัวนี้เป็นกระจก ปรับไฟฟ้า 4 บานนะคะ นี่เลย มีเหมือนเดิม Vios มี ที่รองแก้ว มี2ฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่ง ถุงลมนิรภัย ภายในจะเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ สวยทนทาน ถุงลมนิรภัยนะคะ ตรงนั้นจะเป็นที่วางแก้วที่บอกไปเมื่อสักครู่ มีเท้าแขนให้ ฟัง CD MP3 ได้นะคะ ระบบแอร์ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ลองมานั่งได้นะคะที่ร้าน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันจ้ะ มาค่ะ ตามมาดูค่ะ ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้าสีดำ ด้านหลังจะมีลำโพง ภายในสีดำนะคะ เรียบหรูดูแพง ชุดแต่งรอบคัน เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ จบครบในคันเดียวเลย ตัวนี้ก็จะมีด้านหลังจะมี ที่วางแก้วเหมือนกัน ที่วางแก้วเยอะมากอ่ะ ตอบโจทย์สุดๆ ใครที่ชอบท่องเที่ยวเดินทาง Toyota Vios ของเราก็ค่อนข้างคุ้มและประหยัดมากๆเลย นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันค่ะ มาค่ะ เรามาฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ เครื่อง 1,500 cc สีขาวปี 2013 เกียร์ออโต้ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าและเบรก ABS ให้แล้วนะคะ นี่เลย เครื่องนิ่งๆนะคะ หล่อๆจบๆ ชุดแต่งรอบคัน Vios เป็นเครื่องที่ทนมากดูแลง่ายนะคะ ลองใครได้ใช้แล้วจะติดใจจริงๆ มันดูแลง่ายจริงๆนะคะ หากใครสนใจอยากจะมาดูรถมาดูได้เลยนะคะ สามารถมาดูได้ที่ Lucky Car หากมาไม่ถูกยังไงให้โทรตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงอีก หรือไม่กล้าคุยทักไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวส่งแผนที่ให้เดี๋ยว location ให้นะคะ และอีกเรื่องนึงอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย